สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เปิดไพ่รักษาใจค่ะ รักษาใจกันด้วยการเปิดไพ่รักษาใจค่ะ คุณป๊อปถามว่าญาติถาม จะขายที่ให้ป๊อปเล็งไว้ จะเอาไว้ทำฟาร์มเห็ดที่ผืนนี้ดีไหมคะป๊อปจะได้ผืนนี้ไหม
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ
ที่ผืนนี้มันอยู่ติดกับที่ของป๊อปปะ โอเคนะ เยื้องๆกันใช่ไหมดีนะป๊อปป๊อปพี่ว่าดีพี่ว่าดีคือก่อนที่พี่จะเปิดไพ่ให้เนี่ยพี่เห็นว่าที่ผืนนี้มันอยู่ใกล้ๆที่ของป๊อป แล้วมันไม่ไกลกันมากมันดูแลได้ดีนะแล้วเป็นพื้นที่ที่ดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีด้วย ป๊อปพื้นที่ตรงนี้โอเคเลย ถ้าถามพี่นะ คือความรู้สึกของป๊อปอะคือป๊อปอยากได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าป๊อปอะไม่มั่นใจแล้วก็เรื่องของเงินด้วยเรื่องของอะไรด้วยที่ผืนนี้ดีค่ะป๊อปทำแล้วมันจะ work ทำแล้วเจริญรุ่งเรืองนะดี ป๊อปที่ตรงนี้ คือพี่ไม่เห็นว่ะ มันจะเป็นที่มันจะเป็นแบบมีภูเขา แล้วก็จะเป็นแบบเหมือนตีนเขาหน่อยปะหรือมันจะมีเขาอะด้วยอะแล้วก็พี่นุ้ยจะเป็นโล่งๆหน่อยแต่ก็มีต้นไม้มีอะไรขึ้นอย่างเงี้ยที่สวยอยู่นะ ใช่ไหมป๊อป ที่ตรงนี้ดีนะที่ตรงนี้ดี ซื้อได้ซื้อได้ซื้อได้ถ้าซื้อได้ซื้อถ้าซื้อได้ซื้อดี อยู่ในหมู่บ้านเลยโอเค ซื้อได้ซื้อ แล้วมันไม่ไกลดูแลง่ายโอเคไหม ใกล้ป่าใช่ไหมโอเคอันนี้ดี พื้นที่ตรงนี้ดีป๊อปแล้วก็เจ้าที่ดีด้วย
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ